โอ้ ของกลายครับ โอ้ปลาข้าวครับปลาข้าว ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาทุกเบ็ดครับ ทุกเบ็ดปลาชะโดปลา ทุกอย่างนะครับ ให้แต่มันกิน รุ่นน้ำกันเนื้อ นี่ก็เหยื่อครับ เหยื่อกบครับพี่น้อง ลำแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้ว โอ้ ของกลายครับ โอ้ปลาข้าวครับปลาข้าว ข้าวลำแล้วครับ โอ้ โอ้ ลำแล้วพี่น้อง ข้าวปลาข้าวไงครับ โอ้ ครับพี่น้องไปชมมึงนะ ข้าวครับ ข้าวใหญ่เลย ครับ โอ้มาแล้วครับพี่น้อง เอา นั่นจากดินมาครับ เรียกแอวพอดีเลย ลากเบ็ดไต่พื้นเนื้อครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อกบครับพี่น้อง กลับบ้านก่อนเด้อพี่น้อง เมื่อยแล้ว ได้อยู่ตัวหนึ่งครับ หมานอยู่มื้อนี้ ปลาขาวตัวหนึ่งครับพี่น้อง รู้สึกว่าหมานแท้ครับพี่น้อง นี่ นี่ก็สิลาพี่น้องกลับบ้านก่อนครับ ครับ มื้อนี้ก็มาตกเบ็ดครับ ได้ปลาขาวตัวหนึ่งครับ ตกเหยื่อกบครับ หมานอยู่มื้อนี้ครับนี่ ครับ ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง หมานอยู่มื้อนี้ กลับบ้านกลับเฮือนก่อนเด้อ เบิ่งป๋าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋านำแหน่ครับ ซับข่าซับตะไคร้ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็กลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ กลับเฮือนก่อนเด้อพี่น้อง